สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by 3สเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูโรปาลีกคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแอตเลติกบิลเบาโบโดกลิมกับสเปอร์คอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ระหว่างเชลซีกับเยอร์กาเดนและเฟอเรนติน่ากับเรอัลเบติสเดนมาร์กครับคู่ระหว่างโคเปนเฮเกนกับวีบอกโกปาลิเบตาดอเรสคู่ระหว่างเวเลสซาฟิลกับโอลิมเปียแอตเลติโกนาซิอองนาวกับอินเตอร์นาซิอองนาวและบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลนี่คือทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตครับ และที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวัน ตัวเน้นตัววี ชุดโครงการ by 3สเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆ รออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิ กระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบู และเสื้อฟุตบอลสวยๆ มาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับ เพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย 33 up นะครับ หรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม 3 สเต็ปเทพกันได้เลยครับเริ่มต้นด้วยเกมยูโรปาลีกในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับ เวลาตี 2เกมระหว่างแมนยูไนเต็ดพบกับแอตเลติกบิลเบาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนยูไนเต็ดต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 4 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติกบิลเบาครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-4 ชนะแอตเลติกบิลเบา 3-0 เสมอบอร์นมัธ 1-1 แพ้วูฟแฮมป์ตัน 0-1 และชนะลียง 5-4 ปีศาจแดงบุกชนะแอตเลติกบิลเบาราบคาบ 3-0 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจ่อเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่ได้รองแชมป์เกมลีกนัดล่าสุดพ่ายกับเบรนท์ฟอร์ด 3-4 มัสไตเดลิกกลับมาลงสนามได้แต่ได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกนัดนี้ต้องเช็คสภาพร่างกายแต่ข่าวดีก็คืออามัดเดียโลหน้าขวากลับมาลงสนามเกมเดียวในฐานะตัวสำรองมีลุ้นช่วยทีมแต่ดิเอโกดาโลวิงแบ็กฝอยทองและสโดมาติเนสแนวรับมาเจนไตและโยชัวเซิร์เซกองหน้าชาวดัตปิดเทอมไปก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่เอเดนเฮเวนอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายรูเบนอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกส rotation ผู้เล่นยกแผงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนัดนี้ตัวหลักอย่างอองเดโอนาน่าแฮร์รี่แม็กควายเลนี่โยโรกาเซมิโรลาสมุดฮอยลุนและบูโน่เฟร์นันเดสก็เต็มคืนตัวจริงทั้งหมดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติกบิลเบาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเสมอเรอัลโซเซดาด 0-0 แพ้แมนยูไนเต็ด 0-3 ชนะลาสปามัส 1-0 แพ้เรอัลมาดริด 0-1 และชนะเรนเจอร์ 2-0 แอตเลติกบิลเบาเจ้าภาพนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้พ่ายยับคาบ้าน 0-3 ในเกมแรกด้วยตัวผู้เล่นที่เหลือ 10 คนร่วมชั่วโมงเศษโอกาสเข้าชิงถ้วยเล็กยุโรปเป็นครั้งที่ 3 และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2011 ถึง 2012 ที่ได้รองแชมป์ริบหรี่สภาพทีมจะขาดดานี่บีเบียนเซนเตอร์ที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมนัดที่ผ่านมานอกจากนั้นยังต้องเช็คความฟิตของออยอ่านซานเซตเบฟิลตัวรุกที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและนิโก้วิลเลียมปีกซ้ายที่เจ็บโคนขาหนีบแต่ทีมก็จะได้อูไนโกเมสกลับมาฟิตพร้อมออกสตาร์ทคาดว่าเฮดโค้ชเออร์เนสโตบันเบรเดเตรียมส่งชุดหลักลงเล่นในรายการนี้หน้าเป้าเป็นโอกาสของมาโรนซานาดีด้วยมีอินยาจิวิลเลียมลุยทางขวาตรงกลางอเล็กเบเรนโกเอฟอร์มดีพร้อมลุยส่วนทางซ้ายหากนิโก้ไม่ฟิตอาจจะเป็นหน้าที่ของอูไนโกเมสรับบทบาทแทนทัศนะผีแดงตุนความได้เปรียบจากชัยชนะ 3-0 ในเกมแรกเกมนัดนี้เล่นง่ายกว่าไม่กดดันผิดกับแอตเลติกบิลเบาที่ต้องเดินหน้าเต็มสูบเข้าทางเจ้าถิ่นที่พร้อมตั้งรับและสวนกลับด้วยบอลคมๆจากบรูโน่เฟร์นันเดสและความเร็วริมเส้นของอาเรฮันโดกานาโชรวมถึงอามัดเดียโรที่มีสิทธิ์ได้เคาะสนิมยูไนเต็ดดีพอย้ำแค้นผ่านเข้าชิงฟันธงต่อแมนยูไนเต็ดเฉือน 2-1 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแอตเลติกบิลเบาเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทคู่ที่2ครับเป็นเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่2ในเวลาตี 2อีก1คู่นะครับเกมระหว่างโบโดกลิมพบกับสเปอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สเปอร์ต่อปอผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นสเปอร์ที่ชนะมาได้ด้วยสกอร์3-1 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโมโดกลิมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้สเปอร์ 1-3 ชนะ KFUM 3-0 ชนะยุนเคียเรน 5-1 เสมอโม 2-2 และแพ้ลาซิโอ 1-3 โบโดกลิมมาเมื่อจากแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนลงเล่นในรอบรองชนะเลิศทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนัดแรกพ่ายมา 1-3 อย่างไรก็ตามในบ้านรายการนี้แข็งแกร่งชนะรวด 5 เกมหลังสุดสภาพทีมสมบูรณ์เต็มที่หลังได้โอเล่บอมเบอร์กองหน้าฝั่งซ้ายตัวหลักหายเจ็บข้อเท้ากลับลงสนามได้ในเกมแรกรวมถึงแพทริกเบิร์กกองกลางกัปตันทีมอันเดียสเฮียลเมอร์เซนกองหน้าและฮาฮอนเอฟเยนผลต้นแดงกลับมาคาดว่ากุนซือเคตินคาดูเซนจะยึดระบบ 4-3-3 เหมือนที่จะหนักแนวรุกเป็น3ประสานแพทริกเบิร์กแคสเปอร์ฮอกเยนพอสเตอร์เฮาเก้และอูลิสซาเนสเจ้าของประตูตีไข่แตกในเกมแรกพร้อมคุมแดนกลางฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเสมอเวสต์แฮม 1-1 ชนะโบโดกลิม 3-1 แพ้ลิเวอร์พูล 1-5 แพ้โคเปนเฮเกน 1-2 และชนะแฟรงก์เฟิร์ต 1-0 ไก่เดทองต้นความได้เปรียบแต่แอบมีเสียวเล็กน้อยหลังเสียประตูท้ายเกมนัดแรกในชัยชนะเหนือโบโดกลิม 3-1 ลุ้นเข้าชิงชนะเลิศยูโรปาลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ที่ได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากการแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ในเกมนัดชิง ข่าวร้ายจากเกมแรกก็คือเจมส์แมดิสันกองกลางตัวเก่ง และโดมินิกโซลันกี้ศูนย์หน้ามาเจ็บหัวเข่าและต้นขาตามลำดับต้องลุ้นหนักโดยเฉพาะรายแรกขณะที่ลูคัสเบิร์กวานกองกลางสวีดิชเจ็บข้อเท้าราดูดากุซินกองหลังเจ็บเอ็นหัวเข่าและซุนฮึงมินกองหน้าเกาหลีใต้เจ็บเท้ากุนซืออังเก้ปอสเตโคกูโรเตชันผู้เล่นหลายรายในเกมลีกนัดล่าสุดนัดนี้พร้อมจัดเต็มคู่เซนเตอร์มิกกี้ฟานเดเฟนกับคริสเตียนโรเมโรได้พักมาเต็มๆพร้อมคืนตัวจริงแทนที่เบนเดวิสกับเควินดานโชรวมถึง2ฟูลแบ็กเปโดปอโรเดสตินีอูโดกี้และห้องเครื่องโรดิโกเบนตากูพร้อมคืนตัวจริงส่วนแนวรุกอาจจะเป็นมาติแต่และเบนแนนจอห์นสันขณะที่หน้าเป้าโซลันที่ไม่ฟิตอาจจะเป็นหน้าที่ของริชาร์ลิซอนทัศนะโบโดกลิมสู้ไม่ได้ในเกมนัดแรกอย่างไรก็ตามประตูที่ไข่แตกท้ายเกมปลุกความหวังนัดนี้เล่นในบ้านจะเปิดหน้าลุยแบบไม่มีอะไรจะเสียในรังเป็นจุดแข็งอยู่แล้วขณะที่ไก่เดทองมาเยือนแบบไม่ฟูลทีมแม้คุณภาพผู้เล่นตัวต่อตัวยังเหนือกว่าแต่เจอบอลหนักๆของเจ้าถิ่นแล้วอาจจะยกดูแล้วโบโดกลิมไม่แพ้แต่ก็ไม่น่าผ่านเข้ารอบอยู่ดีฟันธงรองโบโดกลิมไม่แพ้เสมอ 1-1 คู่ที่ 3 ครับเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เวลาตี 2ครับเกมระหว่างเชลซีพบกับเยอร์การ์เด้นโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นเยอร์การ์เด้นที่แพ้กับเชลซีมา 1-4 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซีชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะลิเวอร์พูล 3-1 ชนะเยอร์การ์เด้น 4-1 ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 ชนะฟูแล่ม 2-1 แพ้ลีเกียววอร์ซอ 1-2 สิงโดบุกถล่มเยอร์การ์เด้นขาดลอย 4-1 ในเกมนัดแรกจ่อเข้าชิงชนะเลิศทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกนับจากฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ที่คว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในยุคของโทมัสทูเคิลสภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมเกมล่าสุดมาโลกุสโตแบ็คขวาหายเจ็บกลับมาลงเล่นได้แล้วแต่มาร์กิโยเวสลีย์โฟฟาน่าโอมาลีคีริแมนและซีดนูคูเร่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บส่วนมิโคไลมูดิกติดโทษแบนยาวด้วยสถานการณ์ที่ลุ้น top five ในลีกบวกกับการตุนความได้เปรียบจากเกมแรกเกมนี้คาดว่ากุนซือเอนโซมาเลสกาเตรียม rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งภายใต้ระบบ 4-2-3-1 ไทริกจอส คีแนนดูบิลลี่ฮอลเจแดนซานโชรีเจมเบอร์นัวบาเดซิล โตซิน อาดารามิเอโย และฟิลิปโยเกนเซนมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมด ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเยอร์การ์เด้นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเสมอ AIK 1-1 แพ้เชลซี 1-4 ชนะออสเตอร์ 1-0 เสมอ GAIS 0-0 และชนะราปิดเวียนนา 4-1 เยอร์การ์เด้นหมามุยจากสวีเดนแพ้คาบ้านเดเชลซีมา 1-4 ในการเล่นรอบรองทั่วยุโรปเป็นครั้งแรก สภาพทีมเกมนี้จะขาดนีโน่ซูเกล ซาเตรี คาราล่า และออสการ์เฟเรนิอุสที่บาดเจ็บทั้งหมดที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือยานี่คอนคาวาร่าเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งท็อตแม็กเอ็นกูเอ็นลงล่าตาข่ายโดยมีโทเบียคูลิเซนปั้นเกมสนับสนุนอยู่ข้างหลังทัศนะสิงห์มูเหนือกว่าหนึ่งชัดเจนแถมเกมนี้ได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านแม้หมุนเวียนผู้เล่นแต่ขุมกำลังที่ลงสนามก็พร้อมปล่อยของเยอกันได้เล่นตามภาพคุณภาพเป็นรองดูแล้วไม่รอดเลทนี้ลุ้นได้ฟันธงต่อเชลซีดุดันเกมนี้กด 3-0 ครับคู่ที่ 4นะครับเป็นเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เวลาตี 2ครับเกมระหว่างฟิโอเรนติน่าพบกับเรอัลเบติสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟิโอเรนติน่าต่อปกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 3 เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลเบติสครับที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งส่วนฟิโอเรนติน่าเอาชนะไปได้ 1 ครั้งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟิโอเรนติน่าชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้โรม่า 0-1 แพ้เรอัลเบติส 1-2 ชนะเอมโปลี 2-1 ชนะกายารี 2-1 และเสมอเซลเย่ 2-2 โม่มหากาฬจากแดนอิตาเลียนรองแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก 2 ฤดูกาลติดต่อกันพ่ายนัดแรกที่แดนกระทิงดุ 1-2 โอกาสเข้าชิงสมัยที่ 3 ติดต่อกันยังคงเปิดกว้างเกมที่แล้วดานิโล คาตันดีเจ็บต้นขานัดนี้ไม่น่าพร้อมลงสนามส่วนเอโออาโด โบรเวและอันเดียโคปานี่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยขณะที่โดโดบาดเจ็บส่วนลูก้า รานิเอลี่พ้นโทษแบนกลับมากุนซือราฟาเอเรปาลาติโนเตรียม rotation ขุมกำลังมาตำแหน่งในรายการนี้มอยคีนกองหน้าโตเก่งเตรียมประสานงานกับอันเบิร์สกุดมุนสันขณะที่ลูกัสเบลตรานก็พร้อม standby ด้านสุดท้ายเป็นดาบิดเดทีอามือเก่าชาวสเปนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลเบติสชนะ 4 เสมอ 1 โดยชนะเอสปันยอล 2-1 ชนะฟิโอเรนติน่า 2-1 ชนะเรอัลมาดริด 5-1 ชนะจิโรนา 3-1 และเสมอยากิวโรเนีย 1-1 เรอัลเบติสลงเล่นในรอบรองชนะเลิศทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรโดยเฉือนฟิโอเรนติน่า 2-1 ลุ้นเข้าชิงทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกสภาพทีมจะขาดดิอาโกยอเรนเต้กองหลังและมาร์คโรกากองกลางคาดว่าจะต้องพักยาวจนจบฤดูกาลจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและข้อเท้าตามลำดับขณะที่ซิมี่อาวีล่าอาจจะพักยาวเช่นกันจากปัญหาอาการบาดเจ็บต้นขาระหว่างซ้อมแต่ทีมก็จะได้ไอตอลุสมานพ้นโทษแบนในลีกกลับมากุนซือมานูเอลเปเยตินีเตรียม rotation ผู้เล่นบางรายในถ้วยนี้นับว่าเป็นเซดิกบากัมโบโดยมีอิสโก้สวมบท playmaker ทำเกมกับ 2 ตัวริมเส้นอัปเดตเอลซานซูลี่และแอนโทนีที่ยืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดซึ่งยิงประตูในเกมที่แล้วพร้อมลากเลื้อยทัศนะคู่นี้โอกาสจะเปิดกว้างจากสกอร์ 2-1 ในนัดแรกฟิโอเรนติน่าได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์พร้อมลุยเต็มสูบขณะที่เบติสมีเกมโต้กลับที่อันตรายมันเยือนด้วยความมั่นใจจากฟอร์มในช่วงหลังอย่างไรก็ดีมุ่งมหาการแข็งแกร่งไม่เบาดูแล้วมีโอกาสเบียดชนะและลุ้นเหนื่อยในช่วงต่อเวลาพิเศษฟันธงต่อฟิโอเรนติน่าเฉือน 2-1 คู่ที่ 5ครับเกมเดนมาร์กครับในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างโคเปนเฮเกนกับวีบอกด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โคเปนเฮเกนต่อ 1 ลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมมา 2 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของโคเปนเฮเกนชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะบรอนบี้ 3-0 ชนะวีบอก 1-0 ชนะ AGF อาร์ฮู 3-1 และแพ้มิเทแลนด์ 2-4 โคเปนเฮเกนตุนความได้เปรียบจากชัยชนะ 1-0 ในเกมแรกฟอร์มยอดเยี่ยมเกมล่าสุดถล่มบรอนบี้มา 3-0 นำจ่าฝูงกลุ่มลุ้นแชมป์สภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บคาดว่ากุนซือยาขอบนิสตรุกอาจจะหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่งเพื่อไม่ให้นักเตะอ่อนล้าจนเกินไปภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นไอเมนเซียกาดาวเตะแอลจีเรียพร้อมหน้าตาข่ายโดยมีจอแดนลาสันวิตอร์เคลสันกัปตันทีมและโรเบิร์ตดาวเตะบราซิเลียนปั้นเกมสนับสนุนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของวีบอกเสมอ 4 แพ้ 1 โดยเสมอลิงบี้ 0-0 แพ้โคเปนเฮเกน 0-1 เสมอซอนเดอร์ยิสเค 2-2 เสมอลิงบี้ 1-1 และเสมอเวสเล่ 3-3 วีบอกหลังพิงฝาต้องชนะสถานเดียว หลังแพ้นัดแรกคาบ้านมา 0-1 ในลีกอยู่อันดับที่ 2 กลุ่มหนีตกชั้นมีลุ้นโควต้ายุโรปสภาพทีมแซจินโยปีกบราซิเลียนติดโทษแบนในเกมลีกแต่เกมนี้ลงเล่นได้ตามปกติ แต่ทางด้านของแซนซาเลเตลและโอบีคริสเตียนเซนสองกองหลังยังคงช่วยลงสนามจากปัญหาอาการบาดเจ็บหัวเข่าและเอ็นเข่าตามลำดับกุนซือยาคุบโพเซนจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 และน่าจะเป็นอีซักเยนเซนกับแซจินโยพร้อมลากเลื้อยสนับสนุนอาโนซิเก้เอเมนตากองกลางอาสเคอร์เบกคุมเกมทัศนะโคเปนเฮเกนต้นความได้เปรียบไว้ในมือจากสกอร์ในนัดแรกแถมเกมนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของตนเองและลุ้นดับเบิลแชมป์ภายในประเทศขณะที่วีบอกระยะหลังแพ้ยากอีกทั้งสถิติเจอกันก็ไม่เป็นรองดูแล้วผลเสมอไม่เสียหายสำหรับเจ้าถิ่นวีบอกบุกมายันเจ้าได้ฟันธงรองวีบอกยันเจ้า 1-1 คู่เดียวนะครับเป็นเกมโกปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม S ในเวลา ตี 5ครับเกมระหว่างเวเลสซาฟิลพบกับโอลิมเปียโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เวเลสซาฟิลต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นเวเลสซาฟิลครับที่เอาชนะไปได้4-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเวเลสซาฟิลชนะ 2 แพ้ 3 โดยแพ้ลิเวอร์เพลท 1-4 ชนะคิมนาเซียลาพาสตา 1-0 แพ้ซานอันโตนิโอ 1-2 ชนะตาเยเรเดกอโดบา 1-0 และแพ้ซานเมนโต 0-1 เวเลสซาฟิลทีมแชมป์ลีกสูงสุดแดนฟ้าขาวเมื่อฤดูกาลที่แล้วออกสตาร์ทได้ดี ชนะ2จาก3เกมแรกนำเป็นจ่าฝูงร่วมกับซานอันโตนิโอ สภาพทีมจะช่วยใช้งานโฟเรียน มอนซอนกองหน้าที่เจ็บเอ็นหัวเข่าขณะที่เตียโกเฟนันเดสกองกลางก็มีอาการบาดเจ็บบริเวณเดียวกันนัดนี้ต้องเช็คความฟิตส่วนวาเลนตินโกเมสเซนเตอร์แบ็กที่โดนใบแดงในเกมลีกนัดล่าสุดลงเล่นในรายการนี้ได้ตามปกติกุนซือกีเม่บารอสเซรอตโตเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 และน่าจะเป็นไบรอันโรเมโรลาดตะข่ายโดยมีมาเอกาเรโซออกุสติน บุสตากัปตันทีมและมาติอัสเปเยกินีปั้นเกมสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมเปีย ชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะเซโรปอเตนโย 2-1 เสมอสปอร์ติโวตรีดีเนนเซ่ 1-1 เสมอเป็นยารอน 0-0 ชนะสปอร์ติโวลูเกวนโย 3-1 และชนะแอตเลติโกเทเบตารี 1-0 โอลิมเปียจากปารากวัยออกสตาร์ทในรายการนี้ได้ไม่ดีเพิ่งมีแค่แต้มเดียวจาก 3 เกมแรกรั้งบ๊วยของกลุ่ม S สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือฟาเบียนบุสโตสนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 3-4-3 แนวรุกจะวางลอสนี่เรเดสกับอีวานเลกิซามอนปั้นเกมสนับสนุนเดนิสก่อนซาเลียสหน้าเป้า ทัศนะเวเลสซาฟิลเพิ่งแพ้ยับมาในลีกนัดล่าสุดอย่างไรก็ดีเกมนี้คุณภาพดูดีกว่าแถมได้เปรียบเรื่องความเป็นเจ้าบ้านขณะที่โอลิมเปียหรือเรียกความมั่นใจได้จากผลงานในช่วงหลังอย่างไรก็ตามนัดนี้โดนเจ้าถิ่นบทต่อเนื่องมีสิทธิ์ยุบลุ้นเวเลสซาฟิลน่ายิงขา2เม็ดได้ฟันธงต่อเวเลสซาฟิลฉลุย 2-0 คู่ที่ 7 เป็นเกมโกปาลิเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ในเวลา 7:30 เช้าวันศุกร์ตามเวลาบ้านเราครับเกมระหว่างแอตเลติโกนาซิอองนาวพบกับอินเตอร์นาซิอองนาวด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอแอตเลติโกนาซิอองนาวผลงานการพบกันของทั้ง2ทีมใน 3 เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมมา1ครั้งส่วนอีก1ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติโกนาซิอองนาวชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ด้วยเสมออินเดปินเดียนเต้เมเดลิน 1-1 ชนะเดปอร์ติโวปาสโต 3-0 แพ้คลับบาเยีย 0-1 แพ้เดปอร์ติโวกาลี 0-1 และชนะโบยากาซิโก้ 4-1 แอตเลติโกนาซิอองนาวจากโคลัมเบียแพ้2ใน3เกมแรกในรายการนี้มี 3 แต้มอยู่อันดับ 3 ของกลุ่ม F กองกลางฮามานกัมปูซาโนที่โดนไล่ออกในเกมลีกนัดล่าสุดพร้อมลงเล่นในถ้วยนี้ตามปกติคาดว่าฮาเวีย การโดฟีกุนซือชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดทัพด้วยระบบ 4-2-3-1 นับบอลส่งเควิน วิเวรอสลงล่าตาข่ายโดยมีอันเดส ซาเมนโต เอ็ดวิน กาโดนาและบิลลี่อาเซ่เดินเครื่องสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดสุดของอินเตอร์นาซิอองนาวชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแพ้โครินเทียน 2-4 ชนะมารากันยา 1-0 ชนะชูเวนตูเด้ 3-1 เสมอนาซิอองนาว 3-3 และเสมอเกรมิโอ 1-1 ยอดทีมจากเมืองกาแฟเจ้า2จาก3เกมแรกเก็บ 5 คะแนนรั้งรองจากฝูงของกลุ่ม F สภาพทีมจะขาดมิตินโย ราฟาเอลบอเร่ ลิคาโดมาติอัส ดิเอโกโรซา โยฮันกาโบเนโร เซทิโอโรเซต บูโนโกเมส ลุคาดรุมบอน และกาเบียลเมกาโดที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือโรเคมาเชโดเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 หน้าเป้าจะเป็นเอนแนวาเลนเซียดาวเตะเอกวาดอร์ตัวเก่าจับคู่กับเวสลีย์โดยมีอารันทัพชิตเป็นเพลย์เมเกอร์แดนกลางเฟร์นันโดแข้งวัย 37 ปีที่เคยอยู่กับแมนซิตี้ก็พร้อมคุมเกมทัศนะแอตเลติโกนาซิอองนาวได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เกมนี้พร้อมลุยตั้งแต่ต้นในบ้านแข็งแกร่งและกำลังมีความมั่นใจจากชัยชนะ 4 เกมเย่าหลังสุดขณะที่อินเตอร์นาซิอองนาวฟอร์มดีแต่นอกบ้านไม่เฉียบคมเท่าไหร่ดูแล้วสูสีเรทแบบนี้แน่ไอเชียร์เจ้าบ้านครับฟันธงแอตเลติโกนาซิอองนาวเฉือน 1-0 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 เกมโคปาริเบตาโดเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ในเวลา 7:30 นอีก 1 คู่นะครับเกมระหว่างบาร์เซโลนาพบกับลิเวอร์เพลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์เพลต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์เพลครับที่ชนะไปได้ 3 ครั้งบาร์เซโลนาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะ 3 แพ้ 2 ด้วยชนะวิโนตินโตเดเอกวาดอร์ 2-1 ชนะมาการ่า 1-0 แพ้อูนิเวซิตาเรโอ 0-1 ชนะเอลนาซิอองนาว 1-0 และแพ้โอเรนเซ่ 1-3 บาร์เซโลนาจากเอกวาดอร์ผ่าน 3 นัดแรกรอบแบ่งกลุ่มด้วยผลงานชนะเสมอและแพ้อย่างละนัดมี 4 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่ม B สภาพทีมไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บกุนซือเซกุนโดกาสติโยพร้อมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยระบบ 4-4-2 คู่หน้าจะเป็นคู่หูกาเบรียลกอเตสและออกตาวิโอริเวโรดาวเตะอุรุกวัยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์เพลชนะ 3 เสมอ 2 ด้วยชนะเวเลสซาฟิล 4-1 ชนะโบคาจูเนีย 2-1 เสมออินเดียเป็นเดนเต้วันเล่ 2-2 ชนะคิมนาเซียลาพาสตา 3-0 และเสมอตาเยเรเดกอโดวา 1-1 ยักษ์ใหญ่จากแดนฟ้าขาวนำจากฝูงกลุ่มบีด้วยผลงานชนะ 1 เสมอ 2 เก็บ 5 แต้ม แนวรับพร้อมใช้งานเอนโซ เอนานดีอาสที่ติดโทษแบนในลีกส่วนมาเซโล เอเรรากองหลัง และกอนซาโลมาติเนสกองหน้าต้องเช็คความฟิตทั้งคู่กุนซือมาเซโล กายาโดเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกจะเป็นฟากุนโด โกลิโด เซบาสเตียน ดีอูซี่ และฟรังโก มาสตานตูโอโนลงล่าตะข่ายด้วยกัน ทัศนะบาร์เซโลนามาตรฐานเป็นรองแม้เกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ลุ้นลำบากขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังมั่นใจจากผลงานอันร้อนแรงในช่วงหลังอีกทั้งคุณภาพตัวผู้เล่นนั้นเหนือกว่าดูแล้วมีโอกาสบุกไปคว้า3แต้มกลับบ้านครับฟันธงต่อลิเวอร์พูลเบียดชนะ 2-1 และนี่คือทีเด็ด3สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนะครับใส่เลยแมนยูไนเต็ดโบโดกลิมเชลซีฟิออเรนติน่าวีบอกเวเลสซาฟิลแอตเลติโกนาซิอองนาวและลิเวอร์พูลมั่นใจเข้าวินทุกแบบแน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างแมนยูไนเต็ดกับแอตเลติกบิลเบาเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @33up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม @33up กันได้เลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ @33up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย33 up นะครับหรือว่า 33UP ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม3สเต็ปเทพกันได้เลยครับและพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ